เจเมลิโอเลโอนาตัวละครที่ชาว Black Clover M ทั้งเซิร์ฟเวอร์รอคอยกำลังจะเข้ามาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ และนี่ก็คือทรัพยากรที่ผมทยอยเติมมาเดือนกว่าๆเพื่อรอเธอคนเดียว มูลค่าเกือบแสนบาท ทองก็ทุกแพ็คทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือน หนึ่งร้อย ล้าน หินรีออฟไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เม็ด หินปลุกเสกสีม่วงร้อยกว่าเม็ด และยังมีที่อยู่ในกล่องอีก สี่สิบห้า กล่อง กล่องรายวันอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กล่องก็คือกดทุกวันนั่นแหละเลยมีขนาดนี้ และทรัพยากรทั้งหมดนี้ผมจะเอาไปลงกับเจเมลิโอเลโอนาเพียงตัวเดียวทุกคนมาดูกันว่าออีขนาดเนี้ยเจเราจะสุดขนาดไหน แต่ถึงเราจะเติมและทุ่มขนาดนี้หลักๆก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะครับทุกคนมาดูกันครับเจเมลิโอเลโอนาเนี่ยเราจะต้องเน้นเวทโจมตีจะได้เผาแรงๆให้เหลือแต่ตอตะโกไม่เหลือแม้แต่ซากกระดูกไปเลย ผมจะให้เจ๊ใช้เป็นของเซตนี้ ไม่ใช้เซตโล่ดาวแล้วใช้เป็นเซตเลือดดาวแทน ก่อนเออเรามาทำของเลือดดาวกันก่อนครับ ยกระดับให้กับอุปกรณ์เลือดดาวกันเลยนั่นนะครับว่าซีแชก ตันและออฟที่ได้มาก็กากยกระดับให้กระจกและคลิปนี้ เงินเราจะล่วงจาก ร้อย เอ็ม แล้วครับ ร้อยล้านเพื่อเธอคนเดียวนะทุกคนมาดูกันว่าในตอนสุดท้ายเงินผมจะเหลือศูนย์บาทหรือเปล่า โอเค เรามาเริ่มจากมิสเตอร์โทน้ำแข็งก่อน เราจะสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่า ออฟจะเทพอย่างน้อย สาม ช่อง อ่าเดเวทโจมตี สองจุดเก้า ครับผม เป็นค่า status ที่เจ๊เราต้องการเพราะงั้นล็อกแล้วหาต่อเลยครับ อีก สาม ช่องผมอยากได้เป็นอัตราคีต้าน critical และเลือดเปอร์เซ็นต์ครับ มายาวๆครับ เฮ้ยตระกูลคริครบเลย
จะมาทำอะไรทั้งสองตัวสามตัว
เดี๋ยวค่อยมาปลุกเสกนะทำของทีละชิ้นก่อนไปเป็นเจ้าตัวนี้ สี่ ช่องพอใจแล้ว ต่อไปช่อง ห้า อันนี้เราจะหาที่มันสุดนะครับ โอ้โห และคลิกละ ห้าแสนที่คุณเคยอ่า เฮ้ย ได้เลยเวทโจมตีเอาเลยครับเฮ้ยชิ้นนี้เราได้ไวแล้วเนี่ย ต่อไปตามกระจกวิเศษ สุ่มออฟหาเวทโจมตีกันต่อ ลุยยาว เอ้สองจุดแปดหรอ พอดีมีพันกว่าก้อนอะทุกคน ขอเอาสุดได้ป่ะ อย่างน้อย สองจุดเก้า อะ สุ่มต่อยาวๆเว้ย เกลือจัง มันเริ่มเกลือแล้วทุกคน เฮ้ย very good สามเปอร์เซ็นต์ทุกคนโหอันนี้ที่เด็ดจัดเพื่อโจมตีระดับ เอส เอส Class เลยนะเพื่อนๆ ล็อกดีรออะไรอ่ะ ต่อไปหาอีกสามช่องที่สวยๆกันเลยครับทุกคน อยากได้สุดสี่ช่องอะเด็กไปต่อ defense มา เอส แบบนี้ล็อกคู่เลยดีป่ะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมกดหินแดงเลยนะทุกคน หินสุ่มออฟสีแดงระดับ epic กดครั้งแรกโชคชะตาเขากลั่นแกล้งผมเลย ลองอีกเม็ดลองอีกเม็ดถ้ารอบนี้ไม่ดีผมทิ้ง defense เปอร์เซ็นต์นะ ออฟแม่งต่ำไปหน่อยว่ะทุกคน ลองอีกทีลองอีกทีเฮ้ย กากเริ่มร้อนเริ่มร้อนเริ่มร้อนหินเม็ดนี้มีน้อยด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหลแล้วกายหงิดไหลแล้วครับไหลแล้วครับพี่น้อง คี damage มาไม่อยากได้เออใจเย็นกายหงิด
อืม ใจเย็น
ชิบหายทุกคนเสียเยอะกว่าที่คิดแล้วเม็ดนี้อีกสามเม็ดถ้าไม่ได้พอเลิกอีกสองเม็ดอีกสองเม็ด โอ้โหเกลือจัด เกลือจัดทุกคนเฮ้ยต้าน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่าอันนี้ต้องใจเย็นก่อนว่ะทุกคนเราไปลองบวกชิ้นอื่นก่อนไปสุ่มออปชั่นที่ห้าครับ อย่าได้เวทโจมตี เออโบ โบต้านครี สี่จุดแปด ว่ะแชทดีนะนะผมต้องทิ้งว่ะผมบอกแล้วผมจะเอาเจสุดผมต้องหาเวทโจมตีจริงๆแล้วมันไม่ได้มาง่ายๆอ่ะ เจ็บปวด เงินเราที่สะสมมานานและเติมมาหลายบาท หายเป็นน้ำโอ้โห ห้าแสนบินรัวๆเว้ยรู้ตัวอีกทีนึงเดี๋ยวเหลือ สิบ เอ็ม คอยดู หนึ่งจุดเก้าหรอคือได้แล้วอะ M Attack ทุกคนแต่กายมันอยากได้ระดับ A บวกๆไง โลภมากแล้วเดี๋ยวพอเงินเหลือห้าสิบล้านแล้วยังไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนั่งน้ำตาซึมว่ากูไม่ได้ดีเลยไม่ได้เลยกู มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ
Yeah.
มีโอกาสมีโอกาสทุกคนมีโอกาสมีโอกาสที่จะมานั่งร้องไห้กับสิ่งที่ตัวเองทำไป เพราะมัน เออ
มึงยอมมาก็ได้
แลกกระจกมาเลยสิบอันบอกแล้วว่าดองของไว้เยอะทุกอย่าง เรียบร้อยฮะและตอนนี้เราก็มาสู่ แปดสิบเก้า เอ็ม แล้วครับผมกายหงิดก็ยังคงไม่ได้เวทโจมตีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้จริงๆหาต่อครับหรือว่าผมไม่ควรรี หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนั้นไปจริงๆวะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ เอื้อกากกว่าเดิม โอ้โห มึงไม่เป็นเวทโจมตีวะบอโอ้โห จะรั่ว โอ้โห แย่แล้วว่ะแชท ชิ้นนี้มันเอาผมสุด ขอ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กลับมาได้ไหมกูไม่ได้ดีเลยไม่ได้เลยกู โอ้ชี้หายแล้วชี้หายแล้วเพื่อน
ชิบหายแล้ว
เออโอ้โหป้องกัน หนึ่งจุดเก้า โคตรน่าเก็บไว้แอคพลังแต่เราเน้นโหด เพื่อนๆกระจกวิเศษสิบอันหมดไปแล้วยังไม่พอเหรอเนี่ยมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว โอ้ สองพอพอ ก็พอ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ พอต่อไป set speed นะอันนี้จริงๆออฟมันสวยมากแล้วทุกคนแต่สำหรับเจเมริโอเลโอนามันต้องไม่ใช่ crit damage เว้ยมันต้องเป็นเวทโจมตีลุยครับรีหายาวๆแม่นเว้ยเจ๊กูแม่นอยู่แล้วเป็นโอคาแม่นมา ต้าน cri อ้าวโหกายภาพคนหลังไปตู้ทองเราสูญสิ้นไปแล้วยี่สิบกว่าล้านนะทุกคนยังเหลืออยู่เจ็ดสิบกว่าล้านตอนนี้จิตใจเรายังคงมั่นคงอยู่ยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะ
Yeah.
เหลือเยอะแต่จะเยอะพอไหมนะ รียาวๆ อือหือแม่นอีกแล้วเวทโจมตีมาหน่อยมาหน่อยไม่มาเลยครับพี่น้อง กายภาพมาขยันเหลือเกินนะไอเวนไม่ถึง attack ขอร้องโอ้โหไม่ถึง attack จริงแต่เป็นแบบกากๆไม่เปอร์เซ็นต์เลือดยิ่งกดยิ่งเจ็บปวด ชิ้นนี้ก็เหมือนจะเอาผมสุดอีกชิ้นนะทุกคน ท้องพี่จะหมดแล้วน้องชาย โหมันไม่เป็นเวทเปอร์เซ็นต์วะเกมมันกวนตีนนะเว้ยพอสุ่มหาของให้อัตตาปีศาจแม่งมาแต่เวทเปอร์เซ็นต์พอสุ่มหาของเวทแม่งมาแต่ attack เปอร์เซ็นต์เหมือนเกมมันรู้อะ
มึงงอแงอีกแล้ว กูมาเนี่ยเพื่อมึงเลยนะเว้ย
โอเคเวทโจมตี สองจุดหก พอ ต่อไปแซ่เซตโจมตีดาว ดูเผินๆเหมือนจะสวยอยู่แล้ว มันสวยได้มากกว่านี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงพี่โดยการใช้หินปลุกเสกสีแดงล็อกเวทโจมตีล็อกสตันครี เพื่อหา อัตรา critical อัตรา critical ไม่โผล่มาเลย กดต่อ หินนี้มีน้อยอย่าเกลือ กูบอกว่ามึงอย่าเกลือไง มึงไม่ได้ยินกูหล่อเจียอือหือกดไปสามที อัตราคีไม่มาสักอัน
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
และทีที่สี่ก็ยังไม่มา ทีที่ห้าผ่านไปครับ ทีที่ห้าผ่านไปเฮ้ย มันก็ยังไม่มา และทีที่หกแล้วนะทุกคนกูยิ่งสุ่มยิ่งกากนี่ว่า ผมโดนเกมกวนตีนแล้วเพื่อนๆ เกมมันกวนตีนผมแล้ว
มึงกวนตีนกูเหรอ
ชิบหายแล้วทุกคน เหลือสามเม็ดสุดท้าย อ๋อ ยิ่งสุ่มยิ่งกากลงจริงแล้วเหลือสองเม็ดสุดท้าย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าจับเม็ดแดงไปสิบเม็ดกากกว่าเดิม อ้า โอ้ยทำไมเกมมาทำแบบนี้วะ
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
ท้ายผมต้องเข้าสู่ด้านมืด ต้องหาออฟใหม่หมดเลยเพื่อนๆ สวยจัดยาวๆทุกคน อ๋อ เอส หมดเลยว่ะสี่ช่อง พอได้ ตายหาสุ่มแล้วกากกว่าเดิมทุกคน ชิ้นเนี้ยมันเหมือนจะดีนะ แต่มันไม่มีเวทโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ในสี่ออฟหลักเว้ยทุกคน เพราะงั้นผมต้องทำชิ้นใหม่ ด้วยหินรีออฟที่เหลือเกือบพันเม็ดของเรา ได้มาสามช่อง ยกระดับหนึ่งล้านทองบินไปอีกชุดจ้าพี่น้อง แล้วก็ได้ออฟขยะมาเหมือนเดิม รีหาเวทโจมตีอีกเช่นเคยทุกคน จุกๆครับ อือหือ สี่จุดหก น่าเสียดายมาก อือหือ สี่จุดสี่ ออฟยังสวย แต่ไม่ได้ใช้ เผลอแป๊บเดียวเพื่อนๆ ทองเราเหลือแค่ห้าสิบเก้าล้านแล้วนะเว้ย การรีหาออฟนี่แม่งเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบเลยทุกคน มาสักอันเถอะเว้ย โอ้โห โอ้โห อ้าว
กูเหนื่อยนะเนี่ย
ทองเราจะหลุดห้าสิบล้านมาแล้วนะเพื่อนๆ ยังรู้สึกเกลือๆอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย เวทแท็กระดับ S Class สวย ตอนเนี้ยผมติดใจแค่ชิ้นแรกชิ้นเดียว ซึ่งเราใช้ดวงวัดกับมันกันทุกคน ผมจะทำชิ้นใหม่ โดยการใช้หินรีออฟเกือบพันเม็ดเนี้ยใส่ไปตุ้มเดียวให้หมดเลย แล้วมาดูกันว่ามันจะได้ออฟสวยๆสี่ช่องไหมกับหินรีออฟพันเม็ดเป็นการลงทุนขั้นสุดยอด มาดูกันครับ ลุยยาว มาดูกันว่าดวงไอ้กายกับระบบเกมใครมันจะสุดกว่ากัน มาเลย นั่นแหละฮะทุกคนสุ่มไปหกร้อยกว่าเม็ดดีสุดได้เท่านี้ อันใหม่ดีกว่าอันเก่าทุกคนเพราะออฟตรงมันมีสามอัน โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลุกเสกกันแล้วทุกคน อ้ายร้อยล้าน ดูดิแม่งมันให้ตีกายภาพผม เออ เออกายภาพสามช่อง ไปเว้ย ไปเว้ย โอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์กากสุด cri rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆ แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ผมไม่ชอบอีกแล้วครับปลุกเสกอุปก นโอ้โหอันนี้แหละตัวปวดร้าวเลยเพื่อนๆเราจะต้องวาวุ่นกับเวทโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกหลายชิ้นแลกมันเลยสามสิบเม็ดโบ อย่าเกลือนะมึงเอ้ยดองของเป็นเดือนเพื่อชิบหายในวันนี้หรือเปล่านะไปครับเม็ดแรกเอาลึกเอาชัยสี่ ยัดสุดไม่มีตีล่อไม่มีตี very good yes สวยชิ้นนี้สวยจัดคี damage ยัดไปเลยครับไม่มีลงไม่มีล่อทางนั้นอ่ะไม่เชื่อหมดแล้วกับการตีลงตีล่อไร้สาระยัดสดอย่างเดียว ยัดสดอย่างเดียวฮะ คี damage อย่างน้อยสามโอเค สี่จุดห้า แล้วต้านคีครับยัดไปเลยครับไม่มีล่อแล้วรุ่นนี้เป็นงานสามจุดเจ็ดไม่มีล่อแล้วรุ่นนี้ ห้าจุดหก หยุดก่อน cri rate ต่อครับขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกโอ้โห บอกแล้วตีลงตีล่อมันไม่ช่วยนะมึงจะเกลือมันก็เกลืออยู่ดีเว้ยแล้วเว้ยปฏิกรรมนะครับไปสี่เปอร์เซ็นต์บวกสี่เปอร์เซ็นต์บวกสี่เปอร์เซ็นต์ สองจุดแปดเอ็ดหรอสวยอยู่นะแต่ผมมันโลภไงผมมันโลภไง สองจุดแปดหนึ่ง มันไม่เพราะ ดวงปลุกเสกมาว่ะสุ่มออฟอุบาทแต่ดวงปลุกเสกมา
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ชิ้นนี้ต่อชิ้นนี้ต่อรำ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 ฮึบ สามจุดหกหนึ่งเหรอผมอยากได้สี่บวกบวกทุกชิ้นเว้ยสี่บวกบวกทุกชิ้น บอกว่าสี่บวกบวกทุกชิ้น ชิบหายแล้วเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นมาแค่นี้เนี่ยนะ สี่บวกบวกทุกชิ้น ชิ้นนี้เอาผมสุดมากโอเคที่ผมบอกว่าดวงดีคือคืนหมดแล้วนะอันนี้คือคืนหมดแล้วคืนหมดแล้วพอตีชิ้นหนึ่งก่อนเดี๋ยวชิบหายโอเคกลับมาเอาเวทโจมตีชิ้นนี้ฮึบ ศูนย์จุดสี่สามใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะแชทกูถามจริง มึงให้กูแค่นี้เหรอ สามเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่โลภแล้วทุกคนค่อยๆไล่ตีทีละชิ้นดีกว่า โอเคค่อยไล่ตีทีละชิ้นทำให้ทุกชิ้นบวกเวทโจมตีอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะแล้วเราค่อยมาไล่ออฟ สองจุดสี่แปด ไม่ได้ไม่ได้ต้องสามต้องสามบอกว่าให้สามยังไงเราเออ สี่จุดหนึ่ง ไปครับไปครับหินปลุกเสกที่ผมแลกมาสามสิบเมตรมัน ผ่านไปไวมากเลยนะจะหมดแล้วสวยหมดแล้วครับโอเคทุกชิ้นเรา สามเปอร์เซ็นต์ บวกๆหมดแล้วเวทโจมตีของเราตอนนี้ทำให้มันทะยานขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยสามเม็ดสุดท้ายครับ ครับ ครับป้องกันเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อนๆ ฮึบโอ้โห หนึ่งจุดสามหรอขอสองได้ไหม โอเค สามจุดสี่แปดต้านคีขอห้าขอห้าโอ้โหได้ดังใจแม่นกดไปเหอะกดจนสุดอะมาเดมีเหลือเยอะเหลือเกินโอเคโอเคไม่สุดก็ได้โอเคนี่แหละยัดเลย cri rate โอ้ยได้ สี่จุดหกเก้า เพื่อนๆไปต่อไปกันต่อโอ้ย เจ็ดจุดสี่สี่ เลยอันนี้สวยจัด cri rate ไปห้าโอ้ ชิ้นนี้หวานเจี๊ยบเพื่อนๆแค่เอากดไปกดมาราเดเราจะพลังแสนไม่รู้เรื่องนี้ต่อไปแซ่ครับ ฉันจะเคี่ยนเธอให้ยับเคี่ยนเธอให้ยับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคน หวานเจี๊ยบต่อไปรีออฟประดับทุกคนรีได้สิบครั้งนะหาเวทโจมตีเปอร์เซ็นต์จะมาไหมนะ ดวงผมแม่งโคตรแย่กับการสุ่มออฟเลยว่ะทุกคนมาหน่อยเฮ้อะ เวทโจมตีอ่ะเฮ้ย เออได้มาทั้งทีได้ระดับ C ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรทุกคนอ่ะขอสามได้ไหมมีอันเดียวเนี่ย โอ้โห พลัง เก้าหมื่นหกพัน ประมาณนี้ครับ กับของเจเมโลนาที่เราเตรียมตัวไว้สูญสิ้นทองไป ห้าสิบห้า ล้านนะ อย่างน้อยยังเหลือไว้กินหนมอีก สี่สิบห้า ล้าน แต่เดี๋ยวผมไปต่อ งบที่เหลือ เดี๋ยวจะไปใช้ยิบย่อย แล้วเดี๋ยวว่ากันว่าจะเป็นยังไง ของดองก็หายไปประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนเพื่อเจ๊ตัวเดียวจริงๆครับ แล้วก็ได้มาประมาณนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตอนเจ๊มากายจะไปสุดได้ขนาดไหน พลังเจ๊ของกายจะแตะแสนเปล่าเหมือนกับอัสซานักปีศาจนะนะ รอรับชมกันได้เลยครับเพื่อนๆ ผมก็อดใจรอที่จะปั้นเจ๊ไหวแล้ว แล้วพบกันใหม่ part หน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ เพื่อเธอคนเดียวเลยนะ รอดูเจ๊ number one number ตึง number god number เกลือได้เลยครับทุกคน แล้วเจอกัน